พูดตรงเลยไม่รู้ว่าจะได้งานนี้หรือเปล่าสาธุขอให้ได้ <laughs> เป็นการสัมภาษณ์งานครั้งแรกที่ไต้หวันเลยนะครับทำงานที่เนี่ยเธอพูดภาษาจีนได้หรือเปล่า โอเคครับทุกคนพี่เขาคอมาแล้ว
Saran in Taiwan.
สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ <laughs> ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสลัดยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Saran in Taiwan นะครับก็ตอนนี้นะครับเป็นเวลาประมาณบ่าย 31แล้วครับแต่ว่าเดี๋ยววันนี้ครับจ๊อบมีนัดสัมภาษณ์งานครั้งแรกอยากจะมารีวิวให้ทุกคนดูว่าสัมภาษณ์งานที่ไต้หวันอย่างเงี้ยจะต้องเตรียมตัวหรือว่ารู้สึกยังไงบ้างเดี๋ยวจะมาเล่าให้ทุกคนฟังครับก็ก่อนอื่นนะครับฝากกดไลค์ subscribe ช่อง Saran in Taiwan หน่อยนะครับ <laughs> ขอไปได้ผมครับ ก็ถึงแม้ว่ามันจะเป็นการสัมภาษณ์ออนไลน์นะครับแต่ว่าเราก็อยากจะเตรียมตัวแล้วก็ใส่เสื้อให้ดูเป็นทางการหน่อยเพราะว่าเมื่อกี้นี้ครับคือเพิ่งตื่นนอน <laughs> นะเขาบอกว่าไก่งามเพราะขนขนงามเพราะแต่งไม่ได้ใส่เสื้อตัวนี้มานานมากครับแต่ว่าอ้วนขึ้นก็เลยแบบคับๆหน่อยเดี๋ยวเราไปเตรียมตั้งกล้องกัน แล้วก็เตรียมตัวกันครับเหลือเวลาประมาณ
No, you so wrong.
ตื่นเต้นมากจนติดกระดุมผิดครับ ถูกแล้วป่ะครับเนี่ย เหลืออีก5 นาทีแล้วไม่รู้จะทันหรือเปล่าเนี่ย <laughs> โอเคเดี๋ยวเราตั้งกล้องก่อนเพราะว่าเขาจะสัมภาษณ์ออนไลน์นะครับพี่ที่จะสัมภาษณ์ก็น่ารักมากจัด Google Meet ไว้ให้หมดแล้วเดี๋ยวเรานั่งสัมภาษณ์กันตรงไหนดีครับไม่รู้ตรงไหนเลยไปดูตรงนู้นดีกว่าตรงนั้นใช้สัมภาษณ์ประจำตอนนั้นที่เคยสัมภาษณ์ว่าเกี่ยวกับเรื่องทุนก็ใช้มุมนี้ครับ <laughs> จากมุมนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าหน้ากล้องมันจะกลายเป็นยังไง นี่ครับอันนี้เป็นกล้องตัวเซลฟี่ครับแล้วก็อันนี้เป็นเก้าอี้โซฟาของเราครับ มาแล้วครับ อันนี้ก็คือเป็นโต๊ะวาง iPad ของเรานะครับ <laughs> ไม่รู้มันจะใช้ได้หรือเปล่าครับ แล้วก็สิ่งสำคัญอีกอย่างนึงนะครับก็คือไฟอันนี้ครับ ทำให้ดูเป็นผู้เป็นคนขึ้นมาหรือเปล่าครับ โอเคครับทุกคนเดี๋ยวเราจะใช้มุมนี้ในการอัดกล้องตัวนี้นะครับแล้วก็ระหว่างที่สัมภาษณ์ไปเราก็จะใช้กล้องตัวนี้นะครับให้ดูบรรยากาศก่อน <laughs> ก็คือสภาพคือนั่งอยู่กับพื้นอย่างนี้ครับเฮ้ยพอดูในฉากนี้มันก็ไม่ได้แย่มากเนาะใช่ไหมตอนเมื่อวานเนี่ยครับเดี๋ยวจะมาเล่าก่อนว่ามีเวลาไหมเนี่ยตอนนี้น่าจะประมาณหรือว่าเราไปสัมภาษณ์ก่อนดีกว่าแล้วเดี๋ยวค่อยมาเล่าดีกว่าเนาะก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กด subscribe ที่ช่องเพจ Saran in Taiwan ด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวมาเล่ากันว่าเป็นยังไงบ้างเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสาธุขอให้ได้ <laughs> โอเคครับทุกคนพี่เขา call มาแล้ว Hi สวัสดีครับ Yeah, good morning. I am Sarankanjanapas. I am the second years of the international MBA in the Beikeda or Taipei Tech. Right now I also doing the YouTube channel and my Facebook channel Saran in Taiwan. I know what you say. It's maybe it's like Asian culture, something like that.
8 hours. So, but it's a little bit flexible. So if you come to 9, you just finish at 6. So if
Thank you a lot for your time.
No. So okay. Anyway, give you I will feedback for you by next Monday about the do you got the job or not. And then thank you, thank you.
Appreciate. Bye bye. Have a good day.
Bye. You too.
Yeah. เสร็จแล้วครับ <laughs> เดี๋ยวไป recap กัน สวัสดีครับ กลับมาอีกครั้งนะครับ ก็คือตอนนี้เนี่ยจะมา recap ว่าตอนที่เราสัมภาษณ์งานเนี่ยเรารู้สึกยังไงบ้าง อันนี้เป็นประสบการณ์และก็ความรู้สึกส่วนตัวที่เราเพิ่งสัมภาษณ์งานนะครับ ตอนนี้ก็คือประมาณกรกฎาปี 2020 อันนี้นะครับเป็นงานแรกที่จ็อบส่งใบสมัครไป เพราะว่าเห็นเพื่อนเนี่ยเป็น classmate ในคลาส MBA เหมือนกันเขาโพสต์ลงใน IG Story ว่ามีใครอยากลองทำงานนี้บ้าง แต่ตอนแรกเนี่ยเขาบอกว่าอยากได้ full time แต่ว่า full time เนี่ยเราทำไม่ได้เพราะว่าเรากำลังเรียนปอโทอยู่ที่นี่ใช่ไหมครับ แล้วทีนี้ก็เลยถามเพื่อนว่าทำยังไงได้บ้าง เพื่อนก็บอกว่าลองส่งเรซูเม่ไปแล้วก็บอกว่าเรามีเรียนเวลานี้เราสามารถทำพาร์ทไทม์ได้หรือเปล่า เพราะว่าหลาย ๆ คนที่เนี่ยก็เข้าไปทำที่บริษัทแบบว่าฝ่าย Marketing หรือว่าพวก Customer Service กัน แต่ว่าหลาย ๆ คนเนี่ยก็เข้าไปใน term ของ part time employee ซึ่งเราเนี่ยก็เลยถามเขาว่าขอทำพาร์ทไทม์ได้ไหมเขาบอกว่าโอเคงั้นเดี๋ยวเราลองนัดสัมภาษณ์กัน ทีนี้เนี่ยตำแหน่งที่จ็อบส่งไปนะครับก็คือ Digital Performance Marketing Specialist ตอนแรกเนี่ยก็ไม่รู้ว่ามันต้องทำยังไงบ้าง เพราะว่าเรายังไม่เคยทำตำแหน่งนี้มาก่อน ก็เลยทักไปถามเพื่อนครับ อันนี้จ็อบว่ามันน่าจะเป็นสิ่งที่สำคัญของการสัมภาษณ์งานทุกที่เลยก็คือต้องหา job description มาอ่านก่อนว่าตัวตำแหน่งเราเนี่ยเขาต้องทำเกี่ยวกับอะไรเราจะได้เตรียมคำถามเพื่อที่จะไปตอบคำถามเขาถูก เหมือนกับเป็นการเตรียมตัวล่วงหน้าอย่างเงี้ยครับ ทีนี้คนที่ส่งอีเมลมาหาจ็อบเนี่ยเขาดีมากเขาบอกว่ามีคำถามอะไรก็ถามได้เลยนะจ็อบก็เลยถามเขาว่าเออขอถามเบื้องต้นได้ไหมว่าจ็อบควรจะเตรียมตัวอะไรเป็นพิเศษหรือเปล่าเขาก็เลยส่งอีเมลตอบกลับมาดีมากเลยเขาบอกว่าเรามีความคิดยังไงที่ถึงเลือกทำ YouTube Channel กับตัว Facebook อันนี้ แล้วก็เราคิดว่าอยากจะทำ Marketing ยังไงในคนอายุกลุ่มเราที่ประเทศไทย เพราะจ๊อบคิดว่าเขาเนี่ยต้องการจะไปเปิดแพลตฟอร์มอันหนึงที่ประเทศไทย แต่ตอนนั้นยังไม่รู้ว่าคือเกี่ยวกับอะไรนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็เตรียมตัวเตรียมคำถามว่าเอ้ยเราควรจะตอบยังไงอะไรเงี้ยแต่ว่าพอวันที่สัมภาษณ์จริงเหมือนที่ตอนอัดคลิปนะครับก็เขาใจดีมากเขาน่ารักมากเขาก็ให้สัมภาษณ์ออนไลน์ตามปกติใช่ไหมครับเปิดมาแรกเลยเนี่ยเขาก็ให้เราแนะนำตัวก่อน ก็บอกไปว่าเราเคยทำอะไรมา แล้วก็ฝึกงานที่ไหนทำงานอะไรมาบ้าง แล้วก็เรียนอยู่อะไรประมาณนี้ครับแล้วเขาก็ถามว่าเฮ้ยเคยไปฝึกงานที่คาเท่ด้วยเหรอแล้วทำไมถึงไม่อยากทำสายวิศวการบินแล้วล่ะเพราะว่าตอนที่ปอตรีนะจ๊อบเรียนพวกเกี่ยวกับวิศวการบินมาใช่ไหมครับเขาก็ถามก็เลยบอกไปว่าเออเราอยากลองมาทำอย่างนี้บ้างประมาณนี้ทีนี้เขาก็ถามไปเรื่อยๆแต่เขาบอกว่าไม่ต้องเกรงนะ ทีนี้มันถึงคำถามที่ว่าทำงานที่เนี่ยเธอพูดภาษาจีนได้หรือเปล่าเราก็บอกว่าจริงๆเราพูดภาษาอังกฤษได้นะแต่ภาษาจีนเนี่ยเราได้แค่แบบงูปลาปลาเขาบอกว่าเฮ้ยไม่เป็นไรเพราะว่าปกติเนี่ยเราก็ใช้ภาษาอังกฤษร่วมงานกันอยู่แล้ว เพราะว่ามันเป็นองค์กรที่ใช้ภาษาอังกฤษนะครับก็แล้วแต่งานด้วยแหละว่า job ที่คุณสมัครไปเนี่ยเขา require ภาษาจีนแค่ไหนแต่ว่าอันของจ็อบเนี่ยมันก็ใช้ภาษาอังกฤษเป็นหลักก็เลยไม่น่าจะมีปัญหาตรงนี้ ถ้าเกิดถามว่าสัมภาษณ์งานที่ไต้หวันเนี่ยต่างกับที่ไทยยังไงนะครับก็คือจะว่าแล้วแต่เนื้องานด้วยแหละแต่ตัวของที่จ็อบสัมภาษณ์มันไม่ต่างกันมากเพราะเขาก็ถามว่าเราเคยทำอะไรมาก่อนที่งานเก่าที่ประเทศไทยของเรา แล้วก็บอกไปว่าเอ้ยเราเคยทำแบบสื่อโฆษณาอะไรอย่างนี้นะก็บอกว่าเนื้องานมันเป็นยังไง และเราพอจะมาปรับใช้กับงานที่นี่ได้ไง จะรู้คำตอบอันนี้ได้ยังไงนะครับเราต้องไปอ่าน job description ของอาชีพใหม่แล้วเราก็พยายามหาทาง adapt กับสิ่งที่เรา มีกับสิ่งที่เขาต้องการจ๊อบว่าอันนี้มันเป็นเรื่องสำคัญที่เราควรจะเขาว่ารู้สึกว่าเฮ้ยเรา relate กับงานที่เขาต้องการนะ สิ่งสำคัญนะครับจ๊อบว่าสมัครงานที่ไหนก็ตามเนี่ยเราต้องดูว่าเขากำลังหาคนแบบไหนแล้วอะไรที่เราสามารถเอามาตอบโจทย์กับเขาได้จ๊อบไม่แน่ใจว่าทุกๆบริษัทเนี่ยสามารถถามคำถามเหมือนที่แบบจ๊อบถามได้หรือเปล่า ฉันต้องเตรียมตัวอะไรเป็นพิเศษไหมอันนี้ก็ถามด้วยความอยากรู้นะครับ เพราะว่าอยากจะไปเตรียมตัวให้ดีไม่ใช่ว่าแบบไปเลิ่กลั่กอะไรเงี้ยครับ อันนี้ก็ดีที่เรามีคำถามเพื่อที่เราจะเอามาเตรียมคำตอบตรงนี้ ทีนี้ครับตอนนั้นสัมภาษณ์วันศุกร์เป็นการสัมภาษณ์งานครั้งแรกที่ไต้หวันเลยนะครับเขาบอกว่าเดี๋ยววันจันทร์ก็จะแจ้งผลเลย ก็เดี๋ยวมาดูผลไปพร้อมกันครับเพราะว่าเมื่อกี้เห็นแล้วว่าเขาส่งอีเมลมา ตื่นเต้นนะตื่นเต้นจริงๆเพราะไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่าถ้าเกิดได้ก็คือ <gasps> ดีมากพูดตรงเลยไม่รู้ว่าจะได้งานนี้หรือเปล่า เพราะว่าตื่นเต้นมาก มาแล้วครับ เดี๋ยวเราไปดูอีเมลที่เขาตอบกันว่าเราจะได้งานหรือเปล่า เขาส่งมาแล้วเมื่อตอนเนี่ย5 นาทีที่แล้ว เขาบอกว่า "We are happy to confirm your employment as a part-time digital performance marketing specialist with this company effective on August 2nd. As a part-time, you will be eligible to our" โอเค ก็คือได้งานนี้นะครับ ก็คือโอ้โห ตื่นเต้นอ่ะ <laughs> โอเค ก็ถือว่าเป็นงานแรกนะครับ เป็นจุดเริ่มต้นที่ดี อันนี้ก็อยากจะเอามาแชร์ว่าประสบการณ์ในการสัมภาษณ์งานครั้งแรกที่ไต้หวันมันเป็นยังไงก็ <laughs> ยังดีใจอยู่เลย ก็ไม่รู้จะพูดอะไรก็ <laughs> เดี๋ยวจะมาเล่าอีกทีนึงนะครับ ว่าพอไปทำงานแล้วเนี่ยรู้สึกยังไงบ้างกับการทำงานพาร์ทไทม์ที่ไต้หวันครั้งแรกนะครับเพราะก็ไม่คิดว่าจะได้ทำงานที่นี่เหมือนกันอ๋อดีใจจัง <laughs> ก็ถ้าเกิดชอบคลิปนี้นะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กับ subscribe ที่ช่องเพจ Saran in Taiwan ด้วยนะครับ แล้วก็อยากรู้ว่าทุกคนที่มีประสบการณ์สัมภาษณ์งานที่ต่างประเทศเนี่ยอาจจะไม่ใช่เฉพาะไต้หวันเนี่ยมีความต่างยังไงบ้าง ก็ลองพิมพ์คอมเมนต์ไว้มาหน่อยนะครับ ก็ขอบคุณนอร่าด้วยนะครับที่ เป็นกัลยาณมิตรที่ดีมาก เขาบอกว่าคบบัณฑิตบัณฑิตพาไปหาผลของจริง ก็ขอบคุณมากครับ Thank you so much, Nora. <laughs> Bye bye, you guys. Have a good day. By the way, please don't forget to like and subscribe my channel, which is Saran in Taiwan. Thank you so much. Bye bye. โตค่ะ恭喜恭喜啊โตค่ะ <laughs> 亲亲， <laughs> 可爱。